หญิงปณชนกเพ็ญพลน้องเฟรนอนุบาล1/1เด็กหญิงชนันทิดาทับทองน้องเนปจูนอนุบาล1/1เด็กหญิงกิติยาสุดาเอกวงศิลป์น้องดับเบิลอนุบาล1/1เด็กหญิงปวริษาวงเวียนน้องเอิญอนุบาล1/1ลูกที่2เด็กหญิงณัฐิยาตันกมลตันติโรจน์น้องคุณพี่อนุบาล1/1เด็กหญิงณัฐิรากมลตันติโรจน์คุณน้องอนุบาล1/1เด็กหญิงอัยดายิ่งยงไพศาลกุลน้องน้ำมนต์อนุบาล1/1เด็กหญิงพราวพิชชาตัดตั้งจิตเมธน้องพราวอนุบาล1/1ลูกที่3เด็กหญิงณัฐธิดาจรแจ้งจันทร์น้องโลมาอนุบาล1/1เด็กหญิงชัญญพัฒน์จันทศิลาน้องทิชาอนุบาล1/1เด็กหญิงพินนดาเหมัชชีวินน้องมินนี่อนุบาล1/2และ น้องโลมา2รอบ
ไม่ลงมาเชียร์ มาแล้วเหรอไม่ได้ดูน้องเขาเลย เพิ่งลงมาเลย อ๋อเพิ่งลงมา
โลมาสตาร์ทและ รอบสุดท้าย ขอเสียงหน่อยเนาะลูกผู้หญิงอนุบาล1ชุดนี้
ING
หลัด4คูณ18 เมตรนะครับอนุบาล1หญิงนะครับ ออกสตาร์ทด้านสระเล็กนะครับ จะมีคุณโลมาที่2รอบนะครับเพราะว่าแรงดี นักกีฬาพร้อม คุณพี่พร้อมแล้วคุณพี่จับโฟมคุณโลมาจับโฟมครับ เข้าที่ มาเลยมาเลยมาเลย
มีชื่อไหมออกมาเขย่าหน่อยแล้วมีชื่อไหมเขย่าชื่อหน่อย
เอาแล้วคุณเฟนบอกโอ้ไม่ค่อยถนัดเฟนบอกต้องไหว้ฟรีเลยคุณเฟนอ้าวคุณพี่แล้วคุณพี่จะส่งให้คุณน้ำมนต์คุณโลมาส่งให้ใครคุณโลมาให้คุณมินนี่
ไป
คุณน้ำมนต์ไปแล้วคุณน้ำมนต์ไปแล้ว โฟมไม่อิดออดเลยไปฉิวเลยเอาไปเลยคุณดับเบิลตามไปแล้ว ดับเบิลไปแล้วครับดับเบิลไปแล้ว เอาดับเบิลแล้ว แม่ไม่มีเสียงแล้วดับเบิลแล้วแม่
พี่ตั้มต่อมาอีกสักตัวที่สงสารนะ
แล้วจูนแล้วคุณจูนแล้วคุณจูนจูนกระโดดมาเลย แล้ว
เนปจูนแข่งนะลูกวันนี้แข่งนะลูกนะเร็วหน่อยค่ะเร็วหน่อยค่ะเร็วหน่อยค่ะเร็วเร็วเร่งหน่อยเนปจูนแข่งนะลูกวันนี้แข่งนะเร็ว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 
เร่งหน่อยนะจูนเร่งหน่อยแล้วเพื่อนรออยู่ คุณเอิญรออยู่ลูก แล้วแล้วแล้วจูนแล้วครับแล้วแล้วจูนแล้ว
ก็มันก็เร็วแล้วอะ
ไปแล้วคุณเอิญ คุณพาวมัวช้าอยู่นะคุณเอิญไปแล้วคุณเอิญไปแล้วตามไปแล้วตามไปแล้ว เอาแล้ว ว่ายังไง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 โอ้โห สะสั้นไปนิดนึงไว้ไม่ทันนะครับอีกนิดเดียว เอาแล้ว อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง ยังไงก็ได้เหรียญนะคุณทิชา
พดคุณพศสั่งน้องที่ชา บีบขาหน่อยเร็ว โอ้มันก็หลายรอบแล้วเนาะคุณแม่แค่นี้ก็เก่งแล้ว น้องโลมา ทำไมลูก
เรามาไปเลยครับไปแล้วโอ้โห
ว่ายเดี่ยวเลยค่ะเย้ สู้ๆเดี่ยวเลยสู้ๆ โอ้ ความมั่นใจเกินร้อยค่ะคนเดียวฉันก็จะว่ายเอาให้ถึงด้วย